ธวัชชัยนามพรหมครับดูรายการ ไปกับคนนี้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทพบประมาณบนนาทีครับเชิญครับ
จากภูสิงห์ศรีสะเกษครับ
เสือ นี่เสือไม่กลัวน้ำร้อนหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นหมูนี่จะเป็นนักบินใช่ไหม
เอออันนี้เสือไม่กลัวน้ำร้อน
อ่าอันนี้เสือไม่กลัวน้ำร้อนว่าคู่ไฮไลท์ในงานครับ ประธานเทคนิคครับชี้ขาดบนทีครับธวัชชัยนามพรหม
เอา ยกที่หนึ่งค่ะคู่เอกคู่นำของเราคู่พิธีการ ศักดิ์ศรีแดงเพชรกลางนาน้ำมัน ชกนะพี่น้อง
ซ้าย จากเมือง บั้งไฟยโสธรครับเพชรกลางนา
หมดยกที่หนึ่งนะครับ
สองครับ นะ แสนสองหมื่นสวยมากๆเลย ไปว่าไกลกันนะหาในเด้ออีหลานะ
มาดูยกที่สอง
โอ้โหอุด อุดนะอุดเองใส่โอ้อายกสองครับยกสอง
แดงศักดิ์ศรีน้ำเงินเพชรกลางนาครับ ดูครับถือว่าเป็นคู่เอกใหญ่ไฮไลท์นะครับ
พยายามขยับชวนทะเลาะ เสียหลักไปอีกแล้ว
น่าสนใจครับคู่นี้น่าสนใจตลาดหลักทรัพย์เปิดนะครับ โอ้โหนี่คือ
โอ้ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์มีทั้ง
โอ้ ซ้าย ซ้ายกับขวาขวากับซ้าย
ฉายาพระเอกภูธรไม่ใช่ว่าจะได้มา
อีกแล้ว
โอ้ ความใหญ่ของหมู่บ้านโอ้ทางด้านของศักดิ์ศรีครับ มากันเยอะครับ เชียร์ทางฝั่งแดงครับน้ำเงินนี่เพชรกลางนาเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
ว่าเสียเดินสายในทั่วอาทิตย์ แม่ขวาตัวซ้ายเลย
โอ้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่บีบหัวใจนะพี่แดง แสนสองครับด้านในนี่แสนสอง
ดันไป
แต่ดูหน้าผู้ใหญ่บ้านเชิดเลยนะครับนิ่งนิดเดียว
โอ้นิ่งเลยนะ
ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ นิ่งแพ้แพ้ ตอนเขียวแพ้ โยกซ้ายไปขวา อ่ายกที่สองครับ แข่งสองไปจบอันสองนะแฟนจบอันสองครับ ดูว่าแขนซ้าย
ยกสามยกสำคัญนะแสนสอง
เอาแข้งซ้าย
ไม่ต้องบอกว่าไม่ห่างครับคู่นี้ครับ ซ้ายนี่ ผู้ศักดิ์ศรีครับ
แข้งขวาครับแต่ด้านของศักดิ์ศรี ซ้ายคืนแขนของเพชรกลางนา
ยังเป็นเกมชิงจังหวะ
ขวา
ซ้ายขึ้นไป
แม่อย่าหลุดอย่าหลวมไปแล้วตั้งแข้งขวาไป ขวา โอ้ยไม่สับ ของศักดิ์ศรี เออ แข้งขวาไป โอ้ ซ้ายไป สองแข้งแล้วของ เพชรกลางนา แดงขยับ
แม่ อาวุธจากอื่นยังไม่เห็นนะพี่แดงนะ
ยังยัง
ยังเป็นเกมชิงจังหวะการออกแข้งครับ
เออ แม่ ชิงจังหวะออกแข้งครับแต่ได้ของศักดิ์ศรี
แม่ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีครับ
แข้งซ้ายต่อยซ้ายเฮ้ย
แม่ ดูออก
ซ้าย โอ้ แข้งซ้ายต่อยซ้าย เอาอีกแล้วแฟนๆครับ ของศักดิ์ศรี ออกได้ออกทำได้ก็ต้องทำครับ แข้งขวา
แม่ต้องบอกว่าหนทางการเป็นมวยเอกภูธรครับเพชรกลางนานี่
คิด
เหลือคิวนี่อีกเยอะนะพี่แดงนะ
โอ้
วันที่สิบนี่เจอแปดแสนเล็ก
แปดแสน
แม่
ยี่สิบหกเพชรอู่ทอง
แม่
ว่าได้ก็ว่าได้ก็ต้องทำนะ เออ
ที่นักบินเตรียมชัยนี่นั่งไม่ติดเลยครับนักบินเตรียมชัย ออกขวา
ไปไป เอาซ้าย ขวา ซ้าย เออ เออ อย่าหลุดอย่าหลุดก็แล้วกัน ได้แล้วพี่อย่างลูกอุทธร
ต้องบอกว่าเกมนี้เดือดแล้วครับสาม
แต่ ตลาดหุ้นเดือดทุกยกครับ
โอ้โหเดือดทุกยกจริงๆ
การครบรอบสิบปีของการก่อตั้งค่ายมวย ขอซ้าย โอ้ อ๋อ โอ้ ว่าได้ก็ว่าแล้วออกได้ก็ต้องออกผู้ใหญ่สมเกียรตินักคำสกินแอนไลท์ซาวเนี่ยเสียงชาติปาสัง ยังมองยังเล็กอยู่ โอ้ ยกสองครับโอ้ เอาว่าได้ต้องว่าครับออกได้ต้องออกเลย แล้วบอกว่า
ต้องบอกว่าเกมเปลี่ยนจริงๆครับยกสี่ครับ แขนสองอยู่ยโสหรือว่าจะไปทางด้านของ ศรีสะเกษครับ
ขวา
โอ้ขวามาครับศักดิ์ศรี โอ้วันนี้ได้ใหญ่เลยครับเพชรกลางนาวันนี้ได้ใหญ่
โอ้โห
กรรมการก็โดนไปหนึ่งเข่าครับ
โอ้โห สี่สิบ
โอ้ยบนเวทีนี่ ไม่รู้ใครจะเป็นปูดเป็นจ่าเลยครับนี่ยกที่สี่ครับ
โอ้
แดงศักดิ์ศรีน้ำเงินเพชรกลางนา โอ้โห บรรยากาศตลาดเสี่ยมืดตลาดเสี่ยมืด
ที่
แม่
สุด
นะ
เทสุดที่ครับ
แม่ผ่านไปสี่ยกแล้วพี่แดงนะ
ปรบมือกับมวยผู้นำรายการวันนี้ด้วยกันผู้ชมครับ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น
ผ่านไปสี่ยกฟ้าใส
ฟ้าใสแดงผิวใหญ่ อ่านี่พลอยใสนะ
ช่างนุ่นช่างนุ่นยี่สิบหกติดต่อด้วยช่างนุ่น
เออช่างนุ่นติดต่อเลย
โอ้
ที่ห้ายกสุดท้าย
ชัยวัฒน์สมศรีครับ
วัดสมศรี โดย
บ่กล้าออกดอกไม่ดิ
โดย
บ่กล้าออกครับบ่กล้าสู้ดอกเสมอ เอ้ยเสมอ ออกทางแม่ บอกแล้วว่าจะไปศรีสะเกษหรือว่ายโสหรือว่าภาคเหนือออกภาคเหนือ
เอา เอ
ออกจับภาค
ที่สาม จบเป็น
อย่างไร
ดอกผมดูออกอยู่มวย
เสมอมือเสมอกัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับภาคต่อไปติดตามครับติดตาม